ได้เลยครับพี่ยิม
ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ระเบียบวาทศิลป์ โบยบินรับใช้พี่น้องแฟนๆทั่วทั้งประเทศ ได้รับความรักและความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆด้วยดีตลอดมา ในวันนี้เราไม่มีสิ่งใดตอบแทนพระคุณน้ำใจของท่าน วันนี้เราขอมอบบทเพลงนี้เป็นมาลัยกลับคืนแทนคำขอบคุณจากหัวใจ
อัญเชิญเทวาสิบหกชั้นฟ้าทั่วลาชั้นพรหม ยอมก่อนสิบนิ้วพนมเพื่อเสียงเวียนน้อมบูชาแม่ธรณีพ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา ประทานพรพันที่เมตตาอุ้มชูเรามากว่าหกสิบปี ระเบียบวาทศิลป์ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้สานต่อก็เป็นวงใหญ่ให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟนเหนือกลางอีสานใต้ ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดนไม่มีสิ่งไหนตอบแทนนอกจากเสียงแคนเสียงลำโฮแซ สู่เพลงที่แก่ลานาเส้นทางแสนไกลด้วยความเมื่อยล้า ด้วยแห่งศรัทธาพี่น้องชาวเหนือข้ามดินข้ามฟ้าตั้งใจมุ่งมาด้วยแห่งจุนเจือจากพี่น้องที่เหนือลูกหลานระเบียบบ่มีวันลืม ว่าโอว่าโอ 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 การต้อนรับหน้าแน่นแฟนแฟนตาเมืองภูเก็ตท่าเกยพัทลุง เคยผ่านมารับชายนะตั้งหลายปีขอลงมาอีกทีแฟนชาย หกสิบปีครบรอบขอบคุณจริงพี่น้องตายจริงใจให้มานา รอบมาแล้วปีนี้แฟนติดตามขอกลับลงงามงามแฟนตาย
สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีบ้านแม่แม่บ้านน้องเต้านะครับ
สิบนิ้วกราบลงตรงกลางใจแฟนมิตรรักทั่วแดนแฟนแฟนชายหญิงหลายร้อยกิโล มาขอพักพิงหลายปีไม่นิ่งแฟนยังอุ้มชูหมอลำดาราฉายาแฟนหมออะไรก็ มาคล้องจนล้นคอศิลปินมาชน คนเฝ้ารอมาถึงเราหอแฟนแฟนทุกคน มันจะขอกระยอมือบายแฟนตั้งหลายละมุซอยสู้คำทางหมอลำและจังอยู่มาได้ยงแห่งใจละว่าให้เอือดสิ้นยินแล้วมันตื่นใจ ใส่เรื่องเหลือ อาจเอ้ยคือจะเคยกันละเมละแกนคุณเป็นแต่บุญละมาคอยนุ่นเกลือบ่แดงเบื่อละบ่ดีใจคำยังคำละกันอยู่ดังเดิม เสริมแรงใจ คือไว้ บ่ลืม บัดนี้ นับว่าหลายปีได้กำลังใจจากแฟนทรงมาเป็นโมงคนแล้วพ่อบาทแก้วเราหงแสง แย้งให้เห็นทางแจ้งคือคำดอกลำกาบ่ลาลาไก่เว้นเห็นแล้วหากซื่นใจ ทั้งสิไก่ห้อยเสร็จยังเห็นบ่นี่ห่าง บ่จางจากไทย นอง ว่าบ่ลืม เด้อ หกสิบปีทองของระเบียบวาทศิลป์เรียนกลุ่มศิลปินที่ต้องดิ้นหากินเลี้ยงกายแต่ด้วยหาแท้ผู้เฒ่าบ่แก่บ่ได้เปิดใจ ยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยแรงใจของปวงประชา แฟนๆอย่าได้ไว้ลาลูกหลานคนกราบวันทาโปรดเมตตาสมามา ให้อยู่คู่กับแฟนแฟนตัวติดไทยแลนด์อย่าได้มองบนอำนาจกสิทธิ์ตรงดนให้แฟนทุกคนโชคดีมีชัยอภิรมย์รางวัลใหญ่อย่าลืม ใส่ ระเบียบวาทศิลป์ หากพี่น้องมีงานน้อยใหญ่ อย่าลืมใส่ ระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์สร้างผลงานมานานนัก ด้วยแรงรักแรงศรัทธามานานเนิ่น หกสิบ ปีวงระเบียบที่ก้าวเดิน แฟนหมอลำชมเพลิดเพลินจำเริญใจ
สวัสดีนะครับ
หกสิบ ปีน้องรับใช้แฟนทุกท่าน หกสิบ ปียังคงมั่นไม่หวั่นไหว หกสิบ ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนไทย ขานนามไว้วงหมอลำมหาชน
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้เล่นที่วาปีปทุมนะครับ อ่า จังหวัดมหาสารคามนะครับ